สวัสดีครับ วันนี้เรามีรถยนต์หลักหมื่นรุ่นยอดนิยมมานำเสนอนะครับ เป็น Toyota Corolla สามห่วงครับ รหัส Body เอ อี หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ ตัว หนึ่งจุดหก GXi คันนี้ปี เก้าห้า ครับ ตัวท็อปสุดนะครับ กระจกไฟฟ้า สี่ บาน มองข้างปรับและพับไฟฟ้านะครับ ยังใช้งานได้สมบูรณ์ปกตินะครับ เบาะกำมะหยี่เดิมๆจากโรงงานลายเม็ดสีสวยๆนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับรุ่นนี้ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้ครับ ไม่เคยติดแก๊สนะครับ เครื่องยนต์ สี่ เอ เอฟ อี ครับ บอดี้สวยไม่มีชนหนักชนเบาใดๆทั้งสิ้นนะครับ รับประกันการเกิดอุบัติเหตุหนักเบาพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อนะครับ สีสันรอบคันสวยงามครับ มีริ้วรอยตามการใช้งานนะครับ เป็นเรื่องปกติตามการใช้งานของรถยนต์มือสองอยู่แล้วนะครับ แต่โดยรวมยังสวยงามนะครับ คันนี้เดินทางไกลสบายนะครับ หายห่วงความร้อนหม้อน้ำใหม่หมดนะครับ เจ้าของเก่าดูแลรักษาดีมากๆนะครับสำหรับคันนี้ใช้งานได้เลยครับ ซื้อไปไม่ต้องเก็บงานใดๆทั้งสิ้นแล้วนะครับ คันนี้เสนอราคาในราคาเพียง ห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ มีบริการขับส่งฟรีทั่วประเทศด้วยครับ ท่านใดมารับชมรถที่บ้านนะครับ มาลองรถที่บ้านนะครับ ราคาสามารถต่อรองกันได้นะครับ คันนี้ภาษีพรบปี หกเจ็ด ครับ เล่มเอกสารครบพร้อมโอนการันตีการโอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้นะครับ สวยงามครับ บอดี้ไม่มีชนหนักชนเบานะครับ คราบการดูแลกันสนิมที่ตะเข็บยังอยู่ครบทุกจุดนะครับ สวยงามมากครับ หายากครับสภาพนี้ และที่สำคัญไม่เคยติดแก๊สนะครับ เครื่องยนต์นิ่มๆ ช่วงล่างแน่นขับขี่ดีมากๆครับ ฝากไว้ด้วยครับ สนใจสวัสดี